สลาก 80 บาทหรือลอตเตอรี่ราคา 80 บาท เริ่มจำหน่ายตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยมี 2 ช่องทางที่ท่านสามารถซื้อได้ ช่องทางที่ 1 ก็คือ ซื้อออนไลน์ทางแอปเป๋าตังนะครับ เข้าไปเลือกหมายเลขสลากที่ต้องการ เลือกเสร็จท่านก็ เซฟไว้และจ่ายเงินผ่านทางแอปเป๋าตังเลยนะครับ ก็ อยู่ที่บ้านก็ซื้อได้นะครับ ช่องทางที่ 2 ก็คือไปค้นหาร้านค้าที่ร่วมโครงการสลาก 80 ที่อยู่ใกล้บ้านของท่านนะครับ ซึ่งมีอยู่หลายร้อยร้านค้ากระจายอยู่ทั่วประเทศนะครับ เข้าไปที่ร้านค้านะครับ ก็จะมีสลากราคา 80 บาทนะครับ เมื่อซื้อเสร็จก็จ่ายเงินผ่านทางแอปเป๋าตังนะครับ เลือกได้ 2 ช่องทาง จะซื้อออนไลน์ทางแอปเป๋าตังนะครับ ท่านอยู่บ้านแล้วก็ซื้อสลากได้เลย หรือว่าจะมาซื้อกับร้านค้าที่ร่วมโครงการใกล้บ้าน ก็จ่ายเงินผ่านทางแอปเป๋าตัง และเมื่อถูกรางวัลท่านก็เลือกวิธีการรับเงินได้ว่าจะให้กองสลากโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท่านเลยก็ได้ โดยผูกกับบัญชีทางแอปเป๋าตัง หรือท่านจะไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากก็ได้นะครับ เริ่ม 2 มิถุนายน 65 นี้เป็นต้นไป สลากหรือลอตเตอรี่ราคา 80 บาท ทางแอปเป๋าตังทั่วประเทศครับ